โอเคต่อนะครับ วันอ่าเมื่อกี้เราได้เรียนในเรื่องของ เอ่อลำดับที่อะไรไปเรียบร้อยและเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ที่เดี๋ยวกูจะมาสอนในเรื่องของ
ขอรับเปิดใหม่นะ
เอ่อ มามา เดี๋ยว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 โชว์หน้าจอให้ดูก่อน โอเค ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่หกสิบหกไปด้วย นักเรียนดูนะ อ่ะเดี๋ยวครูให้ฟังเทป
Student's Book, Unit five, Lesson two.
หน้าที่เท่าไหร่คะ
Exercise
หน้าที่หกสิบหกครับ หนังสือเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วนะ เป็นเรื่องของอ่ามารยาทของฝรั่งเอามาดูกันว่ามารยาทของเขาในที่ว่านี้มันคืออะไร นะครับ เปิดหนังสือเรียนหน้าที่หกสิบหกข้อสี่ใหญ่เลยนะครับ ใครเปิดไม่ทันดูหน้าจอของครูพีทก็ได้ เดี๋ยวดูฟังก็ไปเฉยๆก่อนนะ
Listen and repeat. What food do you want for your birthday party?
I want chicken salad.
Do you want egg sandwiches?
Yes, please.
And do you want some chocolate?
No, thank you. But I want some ice cream, please.
อืม นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อกี้ได้ยินอะไรไหม จะได้ยินคำว่า please กับได้ยินคำว่า no thank you ไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
เออ
ได้ยินครับ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่ามารยาทของฝรั่งนะครับ มารยาทของฝรั่ง นะครับ อ่า มาดูเขาบอกว่า what food อ่า นักเรียน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งครั้งแล้วนักเรียนอ่านตามนะ อ่า what food do you want อ่า พูดตามครูวิทย์ก่อน what food do you want
What food do you want?
What do
for your birthday party?
What you want the party?
เออ what food do you want? Want แปลว่าต้องการ คุณต้องการอะไรครับ food คืออะไร F O O D food คืออะไรลูก food คืออะไร
อาหาร อาหารครับ
เออ คุณต้องการอาหารอะไร สำหรับงานวันเกิดของคุณ ถูกไหมครับ ทีนี้ผู้ชายก็บอกว่าไง I อะไรครับ พูดตามคุณพีท I want chicken salad.
I want chicken salad.
เออ I want chicken salad.
I want chicken salad.
Salad เออ ต้องการสลัดอะไรครับ
I want chicken salad.
ไก่
ไก่ครับ
มันต้องการสลัดไก่ อ่ะ ทีนี้เขาก็ถามต่อ อันนี้อาจจะเป็นแม่ก็ได้ แม่อาจจะถามเราต่อมาว่า Do you want egg sandwiches? อ่ะพูดตามครูพีท Do you want egg sandwiches?
Do you want egg?
Sandwich.
อ่า sandwiches นะครับ ก็คือหนูต้องการอ่าแซนด์วิชแซนด์วิชอะไรแซนด์วิชไข่ไหมเออแซนด์วิชใส่ไข่ไหมถูกไหมครับ
ถูกครับ
ทีนี้ถ้าเราเอานะตามมารยาทของฝรั่งถ้าเราจะเอาเขาถามว่าเอาอันนี้ไหมเราบอกว่าถ้าเราอยากจะเอา หรือเราอยากจะทาน เราก็บอกว่า yes please พูดตามคุณวิทย์ yes please
Yes.
Yes, please.
เออ
Yes.
เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราบอก please เออเพราะฉะนั้นการที่เรา
Yes, please.
please เนี่ยเป็นการทำให้เรานั้นดูสุภาพเป็นคนที่ดูสุภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ yes จริงๆแล้ว yes เฉยๆก็ได้ก็ถามว่าเอาไหม yes ก็ได้ แต่ถ้าเราเป็น yes please เราจะแบบโอ้โห สุภาพมากยิ่งขึ้นนะ ดูแบบว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนสุภาพอะนะครับนะเป็นคนที่สุภาพเลยแหละนะครับฝรั่งก็จะถูกใจนะ ถ้าเราเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับ ต่อมามาดูภาพตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยทีนี้แม่บอกว่า and do you want some chocolate พูดตามครูพีทด้วย and do you want some chocolate
And one and some chocolate.
เออ and do you want some chocolate นะครับ
And do you want
some chocolate นะครับอ่ะคุณยังไงครับ want want ที่แปลว่าไง W A N T
ต้องการครับ
ต้องการต้องการช็อกโกแลตไหมเออทีนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็บอกว่าไง
ต้องการ
no อะไรครับ
No chocolate.
No no thank you บุตรวิทย์ no thank you
No, thank you.
เออเพราะฉะนั้นเวลาใครมาสมมติเอาสิ่งที่เราไม่ชอบมาเช่นเอาผักขมมาให้เราอย่างเงี้ยเอาผักมาให้เราอย่างเงี้ยว่าเอาไหมกินไหม
No
ครับ เราก็บอกไม่เอาชอบไม่ชอบทานผักอ่ะเราก็บอก
ไม่กิน No.
no thank you บางคนจะแบบ
Thank you.
no บางคนจะบอกเลยว่า no นะครับ ซึ่งมันไม่สุภาพนะครับ ถ้าน้ำเสียงเราเผลอพูดน้ำเสียงที่แบบแบบนี้ออกไปแล้วก็ไม่มี thank you เนี่ยอาจจะทำให้เราดูกลายเป็นคนที่ดูก้าวร้าวนะครับ กลายเป็นคนที่ดูไม่สุภาพไปได้ เพราะฉะนั้นควรจะเป็น no thank you ไม่อะครับ ขอบคุณมากเออพูดเลย no thank you
No, thank you.
เออนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้าเอา yes อะไรครับ
No chocolate.
หาฟังด้วยฟังด้วย บอกว่าถ้าเราเอาคืออะไร
Yes,
yes อะไร
it's yes,
เออ yes please ถ้าไม่เอา
yes.
no อะไรครับ
No, thank you.
No, thank you.
เออที่สอนมารยาทเบื้องต้นนะครับ เมื่อมีคนถามว่าจะเอานี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถตอบได้เลย yes please no thank you นะครับ ส่วนนี้เขาบอกว่า but I want some ice cream please พูดตามคุณพีท but
บัส
Bye.
I want some ice cream, please.
I want some ice cream.
ไอศครีม
เออ ฉันไม่อยากกินนะช็อกโกแลตอะแต่ฉันอยากที่จะกินอะไรแทน
ไอศครีมครับ
ฉันอยากเป็น
ไอศกรีมนะครับไอศกรีม
ครีมค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเขาว่า do you want some fish? Yes, please. Do you want some juice? No, thank you. เห็นไหมครับเนี่ยเป็นการแบบว่าเอ่อให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวต่างชาติด้วยนะ ไม่ใช่อยู่อยู่ดีๆแล้ว yes อยู่ดีๆแล้ว no ยิ่งไปพูดกับคนที่อาวุโสกว่าอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะดูไม่ดี อาจจะดูไม่งามได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นต้องต้องอ่าต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังนะ โอเค ผ่านนะครับ อ่ะต่อสลับไปมานิดนึงนะ โอเค จะเสร็จแล้ว อ่ะต่อ ทีนี้พอเราได้เรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้ว เปิดเป็นหนังสือหนังสือเรียนหน้าที่ห้าสิบเลยลูก เปิดไปเลย อ่ะหนังสือเออมีหนังสือเรียนพูดพูดผิด หนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบนะครับครูพีทพูดผิดแล้วเบลอแล้วอ่าทีนี้ก็มาลองดู อันนี้เขาให้บอกว่า เขาบอกว่า write the words in the correct order. Correct order คือแบบว่าให้เรียงให้มันยังไง correct ถูกต้องนั่นเอง
ตามลำดับครับ
เออเรียงลำดับให้มันถูกต้องนั่นเอง correct คำนี้นักเรียนจำไว้เลยนะ correct ถูกต้องนะครับ เออ นะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราจะเรียงได้ว่ายังไง คนที่ทำแล้ว มีไหม
Do you
คุณต้องการ
ดูดู
สิ่งที่เราเห็นเลยคือประโยคนี้มันจะต้องเป็นประโยคคำถาม เพราะเราเห็น เครื่องหมายประโยค
What do you want ครับ
หรือ question mark นะ น่าจะเอาอะไรขึ้นต้น เวลาเป็นประโยคคำถาม
What ครับ
ต้องเอา do ขึ้นต้น เพราะเห็น do ไหม do มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวที่ขึ้น ต้นประโยค
Do you want ครับครู
เออ ก็เป็น do you want อ่านักเรียนจำเลยมันเป็น pattern เลยอันเนี้ยนะครับ do you want อะไรครับ
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ตามแค่
เออ some cake เออ some cake ก็คือเค้กจำนวนหนึ่งถูกไหมครับ เค้กจำนวนหนึ่งอ่าอย่าลืมเครื่องหมายคำถามด้วย do you want some cake เออ ฝึกพูดเลย do you want some cake คุณต้องการเค้กไหมนะครับ ทีนี้พอเป็นข้อที่สองต้องการเราบอกว่าไงแล้วนะ
Yes.
Yes อะไร
Yes.
Yes, please.
เอ
Yes, please.
อ yes please อ่านี่ครูพิษแบบเหมือนสอนไปด้วยทำไปด้วยทำไปพร้อม ๆ กันเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปถามต่อคุณต้องการแอปเปิลไหมจะพูดว่าไง
Do you want ครับครู
อ่า do you want อะไรลูก
Want an apple ค่ะ
Do you want an
แอปเปิล
Apple.
apple ครูพี่เขียนไม่พอขอขอมาเขียนด้านล่างนะลูกนะใครเขียนพอก็เขียนให้จบในบรรทัดเดียวก็ได้นะครับ แต่ครูพีทเขียนไม่พอ เวลาเราเขียนประโยคเราควรที่จะเว้นช่องว่างเหมือนครูพีทด้วยเหมือนเราเขียนคำว่า do แล้วก็เว้นช่องไฟนิดนึง แล้วก็ you เว้นนิดนึงแล้วก็ want อ่าเว้นให้เหมือนครูพีทเว้นอย่างเงี้ยอย่าเขียนติดกันเป็นพืดนะ โอเคนะครับ Do you want an apple คุณต้องการ apple กี่ผล เจอ an ไหมแสดงว่า an หมายถึง apple กี่ผล
หนึ่งผลครับ
เก่งมาก
บนครับ
เห็นไหมคุณครูเคยสอนเรื่อง a กับ an ไปแล้วมันแปลว่าหนึ่งแต่ some เนี่ยใช้กับสิ่งที่บางครั้งบังคับไม่ได้นะครับ some นี่คือจำนวนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจำนวนเท่าไหร่นะแต่มันอาจจะมีมากกว่ามากกว่าสองอ่ะนะครับนะ Do you want an apple ทีนี้ไม่อยากกินแล้ว บอกว่าไง ไม่อยากกินแล้ว ไม่เอาแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มเค้กแล้ว
No.
พากินทำอะไรอยู่ อะครับ
No, thank you.
No, thank you ครับ
Thank you.
ฮัลโหลทำอะไรอยู่พาคิน
No thank you you ค่ะ
Thank you ไม่ใช่ thank you ลูก Thank you ไม่อ่านว่า you นะคำนี้เขาควบเสียงนะครับเขาควบคำว่า thank thank กับ you มาด้วยกันเป็น thank you thank you นะครับ ไม่ thank you ลูก thank you <laughs> ออกเสียงยากนิดนึงนะ thank you นะครับ thank you no thank you นะครับ มี full stop ด้วย คือจุดนั่นเอง โอเค
นั่นนะ
อ่ะผ่านทันไหมทันไหม
ทันครับ
อ่ะผ่านแล้วนะ
ครับ
ต่อมาเขาบอกว่า อ่าต่อมาว่า complete the questions then draw the face and write the answers อันนี้ฝั่งนักเรียนโฟกัสเยอะนะ เดี๋ยวครูวิทย์อ่านให้ฟังแล้วก็พยายามแปลให้ฟัง complete คือทำให้มันสมบูรณ์ complete the questions ทำประโยคคำถามให้สมบูรณ์ then ต่อจากนั้น draw the faces ให้วาดรูปหน้าต่างๆ and write the answer และให้เขียนคำตอบ ถ้า yes please น่าจะยิ้ม no thank you จะหน้าบึ้งหน่อย
หน้าบึ้งครับ
เออ นะ โอเค let's start. Do you want อะไรลูก
กล้วยครับ
กล้วย ทีนี้กล้วยอ่ะเอ่อแล้วก็เขียนเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ Do you want เราใช้ some ใช้ a ใช้ an ในการอ่าบอกจำนวนของสิ่งของไปด้วยแล้วกัน อันนี้ถ้ากล้วยมีหลายชิ้นขึ้นไปเราใช้ some ไปเลยก็ได้ Do you want some อะไรลูก
Some some banana ครับ
ซ้ำ
ว่า banana อย่าลืมด้วย banana ต้องยังไงด้วย มีหลายชิ้นแล้ว แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่นับได้ต้องเติมอะไรด้วย
Some banana.
S ครับ
ต้องเติม s ด้วยอย่าลืมนะครับ bananas เป็นคำนามนับได้
ต้องเติม S ด้วย
ถ้ามันมีสองอันขึ้นไปต้องเติม s ด้วยนะครับ เหมือน apple apple ก็มีสองมีหลายชิ้นขึ้นไปก็ต้องมี s ด้วย เห็นไหมตัวอย่างให้มาแล้ว Do you want some bananas ทีนี้ แล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการอ่ะเหมือนครูพิชครูพิชชอบทาน bananas เพราะว่ามันมีแร่ธาตุต่างๆ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายครูพิชชอบนะ ทานตอนเช้าก็คือดีต่อร่างกายนะครับ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายต่างๆครูพิชชอบนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะชอบก็ได้ไม่ชอบก็ได้แล้วแต่ครูพิชยิ้มเลย เพราะว่าชอบทาน <laughs> ครูพิชชอบทานนะ โอเค ก็เป็นอะไรครับ ถ้าถ้ายิ้มเราก็ต้องเป็น yes อะไรลูก Yes please ถูกไหม ครับ
Thank you.
ถ้าคนไม่ชอบก็ทำหน้าบึ้งแล้วก็
พีช
no thank you นะครับ อันนี้มีอยู่แล้วนะนักเรียนสามารถพูดเลย
Yes.
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะ ข้อที่สองก็เป็น do you want อะไรลูก มันเป็นรูปอะไรเนี่ย
Some milk.
Do you want
เออ
Some milk.
milk? Do you want milk?
เออ some milk เหมือนนมเนี่ยมันเป็นมันเป็นของเหลวมันนับไม่
Do you want milk?
ได้
น้ำเป็นน้
อ่า เหมือนนมเนี่ยมันเป็นของเหลวมันนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เติม s ที่นม เห็นไหมครับ milk เราจะไม่เติม s เหมือนเหมือน banana นักเรียนสังเกตดูดีๆนะ Do you want some milk นะครับเราก็บอกว่าไง ชอบหรือไม่ชอบนม
ผมไม่ชอบครับ
อ๋อ คนไม่ชอบก็ทำหน้าบึ้งเลยก็ตอบไปเลยว่า no thank you นะ แต่ครูพิชครูพิชชอบครูพิชชอบครูพิชก็ยิ้มอีกแล้ว
ผมก็ชอบ
เออถ้าชอบก็เป็น yes please นะครับ yes please
หนูไม่ชอบนมค่ะ
ถ้าไม่ชอบก็ no thank you ไปเลยนะ เนี่ย no thank you คือตัวนี้หนูเอาไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนครูพีททุกครั้ง เออ โอเคนะ ต่อไปข้อที่สาม do you want อะไรเนี่ย
ช็อกโกแลต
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 เออช็อกโกแลตอย่าลืม
ช็อกโกแลต
อย่าลืมนะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อย่าลืมนะว่าช็อกโกแลตทำมาจากนมทำมาจากของเหลวนะครับเพราะฉะนั้น
ซัมครับ
เออ ก็เป็น some ไปเลย
No no.
some chocolate ไม่ต้องเติม s นะครับ choco chocolate
Yes.
อ่า chocolate คุณพี่เขียนไม่พอนะครับ ชอบช็อกโกแลตไหม
ชอบครับ
ชอบครับ ชอบมาก
อ่าคุณพิชก็ชอบ เออ ชอบมากเหมือนกัน อ่า แต่ทานเยอะๆ หวานๆ ฟันผุได้ ต้องแปรงฟันให้สะอาดนะอ่าชอบช็อกโกแลตก็เป็น yes อะไรครับ
Yeah.
Yes
Please.
ชอบหนูทำ
อ่า
หนูแล้ว
ชอบนะ ส่วนต่อไปข้อที่สี่ครูพีทขอเป็นอ่าอะไรเดียของครูพีทสิ่งที่ครูพีทอ่าเอาเป็นอะไรดีอ่าของครูพีทเอาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่าของครูพีทนะอันนี้ของครูพีทอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ Do you want อะไรลูกช่วยกันสร้างประโยค
Do you want sandwich?
แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นอ่ะช่วยครูพีทก่อนแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นพูดว่าไง Do you want a
A hamburger.
Sandwich.
a hamburger
A hamburger.
อันนี้ของเราอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนครูพีทนะครับอ่า Do you want a hamburger นะครับ Do you want a hamburger ซึ่งครูพีทไม่ชอบแฮมเบอร์เกอร์นะครับครูพีทไม่ชอบแฮมเบอร์เกอร์เพราะฉะนั้นครูพีทก็เลยจะทำหน้าบึ้งพร้อมกับตอบอะไรครับ ไม่เอาอ่ะเขาถามว่าเอาไหมเราบอก
No.
no อะไรลูกตามมารยาทฝรั่ง
No.
No yes.
แล้ว no อะไร no อะไร
No yes ครับ
no yes ได้ไงเรา ว่า no
No, I don't.
thank you โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
แล้วค่ะคุณคริส มีการบ้านไหมคะ
ใครทำเสร็จแล้ว อ่า การบ้านมีไหมอ่ามีครับ ให้นักเรียนไปฝึกทำหน้าที่ห้าสิบเอ็ดโอเคไหมครับ หน้าหน้าที่ห้าสิบเอ็ดก็ไม่ไม่ยากเลย
ทำแล้วครับ
อ่า ถ้าทำแล้วก็ดีมากอ่าก็ทำนะ
หน้านี้ไหมคะครูพีช
โอเคครับโอเค
หน้านี้ไหมคะ
ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกบ้างไหมครับ มีไหมเอ่ย มีไหมฮะ มีไหมฮะ
ครูพีชเตรียมเปิดกล้องนะคะพรุ่งนี้
อ่า คุณครูแจ้งไปแล้วนะว่าวันเรียนเปิดกล้องวันไหนบ้างนะครับ คุณครูแจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็นวันอะไรกันบ้างเอ่ย เป็นวันอะไรครับ